ใครต่อใคร ก็รู้ว่าเรารักกัน สุดหัวบ้านท้ายบ้าน เขารู้ทั่วกัน แฟนฉันคือเธอ เที่ยวก็มี ไปไหนก็มี ชะนี้กับเธอ รู้กันจนเกร่อ ว่าเธอกับฉันแฟนกัน เพื่อนต่างพาอิจฉาในความรักเรา ต่างล้อกันยั่วเย้า เขาคิดว่าเราไม่แคล้วกันมั่น รักแต่ก็เริ่มผลิใบไสวพัวพัน คิดว่ารักมั่น กลับพลันแปรเปลี่ยนที่หมาย ดังถูกคมสายฟ้าฟาดฟัน หัวใจแทบพัง เมื่อเจอพบเธอมีใหม่ ของหลุดจากมือ ที่ถือมาร่วงพลอยกระจาย เขาควงแฟนใหม่ ต้องอายเขาแล้วสิเรา งานแต่งงาน เคยฝันเอาไว้ใหญ่โต เมื่อเห็นแล้วร้องโฮ เคยคิดว่าสุขกลับทุกข์เป็นเศร้า ทั้งต้องอายพวกผู้คนที่รู้จักเรา โธ่เรื่องมันเศร้า เป็นหญิงต้องสิ่งเสียหาย ดังถูกคมสายฟ้าฟาดฟัน หัวใจแทบพัง เมื่อเจอพบเธอมีใหม่ ของหลุดจากมือ ที่ถือมาร่วงพลอยกระจาย เขาควงแฟนใหม่ ต้องอายเขาแล้วสิเรา งานแต่งงาน เคยฝันเอาไว้ใหญ่โต เมื่อเห็นแล้วร้องโฮ เคยคิดว่าสุขกลับทุกข์เป็นเศร้า ทั้งต้องอายพวกผู้คนที่รู้จักเรา โธ่เรื่องมันเศร้า เป็นหญิงต้องสิ่งเสียหาย